บีจี ปทุมตั้งเทกุคุมทัพหวังใช้ญี่ปุ่น way ปลุก passion นะครับ คลิปนี้ครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YouTube และ Facebook ของ Siamsport เหมือนเดิมนะครับมาคุยประเด็นเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยเกี่ยวกับเรื่องราวของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับที่ผลงานก่อนจะจบเลกแรกเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับฟุตบอล FA คัพก็ ตกรอบนะครับฟุตบอล AFC Champions League ก็ตกรอบแบบไม่ชนะใครขณะที่ฟุตบอลไทยลีกถึงแม้จะยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์แต่ลงไปแต่ละนัดเหนื่อยทุกนัดนะครับทำให้โค้ชธงธงชัยสุโกกีเนี่ยประกาศลาออกจากการเป็นเฮดโค้ช BG ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งโค้ชคนใหม่ BG ที่เข้ามาคุมทีมในเลกที่ 2 ก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็คือมาโกโตะเทกุระโมริเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับกลับมาคุม BG อีกครั้งเป็นหนที่ 2 หลังจากหนแรกตอนเทกุออกจากเซนไดมาคุม BG เนี่ยผลงานไม่ขี้เหร่เลยนะครับอยู่ในขั้นตอนที่ดีมากเลยคว้าแชมป์ Thailand Champions Cup แล้วก็พาทีมไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศของศึกฟุตบอล AFC Champions League แล้วก็จบอันดับ 2 ของฟุตบอลไทยลีกขณะที่ทรงในลีกตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรแต่ไม่รู้ว่าทำไมบอร์ดบริหารของ BG ปลดเทกุทำเอาเป็นข่าวดราม่ากันอย่างมากจนถึงตอนนั้นนะครับ จนผ่านไประยะหนึ่งในสุดท้ายก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับเมื่อ BG ต้องการหาโค้ชคนใหม่แทนที่ของโค้ชธงและโค้ชคนนั้นเนี่ยต้องรู้จัก BG เป็นอย่างดีบวกกับเทกุว่างงานพอดีนะครับหลังจากไปคุมชลบุรีแล้วผลงานไม่ดีก็เลยขอลาออกมาก็ว่างงานไม่นานก็มากลับมาคุม BG อีกหนึ่งครั้งคราวนี้น่าสนใจเพราะว่าเทกุเป็นโค้ชที่แฟนบอล BG ชื่นชอบอย่างมากตอนที่คุมรอบแรกนะครับทรงการเล่นดีแล้วก็จังหวะ passion ในเกมเนี่ยได้เลยนะครับกลับมาคุมรอบ2เนี่ยถือว่าเป็นงานหนักของเทกุเหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้ถ้าใครสังเกตเนี่ย passion ของนักเตะ BG เนี่ยมันช่างลดลงไปเยอะซะเหลือเกินนะครับในยุคของโค้ชธงนะเห็นได้ชัดในแต่ละเกมที่ลงไปเนี่ยนักเตะ BG แลดูเหนื่อยๆ แล้วก็เวลา BG เนี่ยไปเจอคู่ต่อสู้ที่วิ่ง press เข้าใส่เนี่ยสุดท้ายไม่รอดนะครับเจอนครปฐมเจอชลบุรีในช่วงที่ผ่านมา ก็เดี๋ยวรอดูว่าโค้ชเทกุเนี่ย ที่รู้จัก BG เป็นอย่างดีเนี่ยจะปลุก passion นักเตะ BG ให้กลับมายังไงนะครับแต่ก็น่าสนใจเพราะว่ามีรายงานนะครับว่าเทกุระโมริเนี่ยเป็นโค้ชที่นักเตะ BG ชุดนี้เนี่ยชื่นชอบตั้งแต่แรกตั้งแต่ทำงานกันรอบแรกและเพราะฉะนั้นก็มาสานต่อได้เลยนะครับแต่ปัญหาอีกหนึ่งสิ่งคือ ผมว่า BG เนี่ยอาจจะต้องมีการโละผู้เล่นที่ใช้งานไม่ได้ออกไปบ้างนะครับจริงอยู่ที่ squad BG ใหญ่ตัวผู้เล่นนี่เป็นระดับมีชื่อเสียงในไทยลีกทั้งนั้น แต่หลายคนเหลือแต่ชื่อแล้วนะครับลงไปไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้เลยซึ่งเป็นจุดนี้แหละที่เทกุระโมริต้องเข้ามาจัดการว่าใครจะอยู่ในแผนเขาจะใช้ใครบ้างส่วนใครที่ไม่ใช้ก็ต้องปล่อยออกไปเพื่อให้ squad ทีมมันลงตัวมากขึ้นรวมไปถึงอาจจะต้องเสริมนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มความสดใหม่เพราะนักเตะ BG แต่ละคนอายุก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเร่งไม่ค่อยขึ้นแล้วก็เด็กของ BG เองเนี่ยก็ขึ้นมาไม่ทันเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเสริมนักเตะวัยรุ่นเข้ามาโดยเฉพาะนักฟุตบอลไทยรวมไปถึงนักเตะต่างชาติก็ต้องเสริมเข้ามาเหมือนกันหาก BG ยังหวังจะลุ้นแชมป์ไทยลีกนะครับโชคดีที่ฟุตบอลไทยลีกเลก2เนี่ยมันกว่าจะเตะมันพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติ ในเอเชียนคัพอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นอีกเป็นเดือนก็ทำให้เทกุระโมริมีเวลาฝึกซ้อมมีเวลาติวเข้มให้กับนักเตะ BG รอดูนะครับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มีเวลาและตอนนี้ BG ยังอยู่ลุ้นแชมป์ไทยลีกได้นะครับถ้าเตรียมดีๆเทกุสามารถดึงศักยภาพนักเตะ BG ให้กลับมาแข็งแกร่ง passion กลับมาเต็มได้นักเตะใหม่ที่เข้ามาจะตอบโจทย์ BG ก็ยังเป็นทีมน่ากลัวเหมือนเดิมนะครับและอย่างเลกที่2เนี่ย ถ้าทำดีๆเนี่ยกระแสน่าจะมาได้เพราะว่าสนามก็เดี๋ยวจะเปิดให้ครบเป็น4ฝั่งแล้วเพราะอัฒจันทร์ที่สร้างมาใหม่ก็ เสร็จแล้วตอนนี้ก็พร้อมใช้งานในช่วงเลกที่2เหลือแค่ว่ารอทางฝั่ง อนุมัตินะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะใช้งานเมื่อไหร่แต่ที่แน่เลข2ใช้งานทันแน่นอนสำหรับสแตนฝั่งใหม่ของ BG เอารอติดตามนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเทกุจะปลุก BG ให้กลับมาแข็งแกร่งได้มากน้อยแค่ไหนก็อย่างที่ทราบ BG เป็นทีมที่แฟนบอลชาวไทยจับตามองเพราะว่ามีนักเตะทีมชาติอยู่ในทีมเยอะไงแล้วยิ่งเห็นนักเตะทีมชาติเหล่านี้ฟอร์มไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบต่อทีมชาติไทยก็เดี๋ยวรอดูนะเทกุจะปลุกนักเตะ BG ให้กลับมามีชีวิตชีวาได้หรือไม่แฟนบอล BG ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับจนถึงตอนนี้ยังเหลือ2แชมป์ให้ลุ้นใช่ไหมลีกคัพแล้วก็ฟุตบอลไทยลีกนะครับ ก็รอดูแล้วกันอยากให้ไทยลีกมันสนุกสนุกอยากเห็นทีมหัวตารางทีมกลางตารางทีมท้ายตารางสู้กันให้มันเลข2เนี่ยจับตาดูกันได้นะครับแฟน BG คิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้และที่สำคัญนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YouTube และ Facebook ของ Siamsport กันด้วยติดตามฟุตบอลไทยลีกเลข2กันได้น่าจับตามองมากไม่ใช่แค่ BG ที่เปลี่ยนโค้ชจากโค้ชธงมาเป็นเทกุและเสริมทัพเข้ามาอีกเพียบทีมอื่นก็ขยับเหมือนกันบุรีรัมย์เนี่ยห้ามประมาทนะครับเลข2เนี่ยเสริมมา 4-5 คนซึ่งโหเป็นระดับโปรไฟล์ดีๆทั้งนั้นเลยทั้งตัวบราซิลตัวจากยุโรปตัวจากอาเซียนบุรีรัมย์ก็เป็นทีมอีกทีมที่กลุ่มหัวตารางจะประมาทพวกเขาไม่ได้ถ้าเกิดเขากลับมาฟอร์มดีเดี๋ยวเขาอาจจะยิงยาวได้แบงคอกยูไนเต็ดก็มีข่าวเสริมทัพและตอนนี้เนี่ยดูเหมือนแบงคอกมาดีกว่าทุกปีที่ผ่านมาในการลุ้นแชมป์ไทยลีกเลข2ก็ได้ข่าวว่ามีเสริมอีก 2-3 คนเพิ่มความแข็งแกร่งโหน่าดูมากเช่นเดียวกับชลบุรี FC โค้ชเฮงมาคุมทัพ passion นักเตะกลับมาดีก็สามารถเก็บชัยชนะได้ส่วนอีกทีมคือเมืองทองนะครับให้จับตาดูเมืองทองกับการเสริมทัพในช่วงเลกที่2ต้องเสริมด่วนเลยนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กซ้ายกองหลังขณะที่ผู้รักษาประตูก็ต้องลุ้นว่าพีรพงษ์เรือนนินกับกวินจะสามารถกลับมาลงเล่นเต็มๆได้หรือเปล่าในช่วงเลกที่2รวมไปถึงทีมอื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงต้องบอกว่าแข่งกันสนุกแน่นอนการท่าเรือก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ไทยลีกได้เห็นไหมครับฟุตบอลไทยลีกสนุกสุดมันแน่นอนอย่าลืมติดตามนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ